สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิมคลิปนี้แพรวาบอกแล้ว ตามสัญญา แพรวาไปได้ไอ้นี่มาแพรจะมามาร์กหน้าค่ะทุกคนจะเป็น Clear Nose มาร์กดำกุหลาบแต่พี่น้องซึ่งแพรซื้อมาแพรไม่รู้ราคาเลยนะ เพราะว่าแพรสั่งในเซเว่นเนาะเป็นมาร์กสีดำ แต่ก่อนที่เราจะไปมาสก์หน้าเราก็ต้องมาอันนี้กันก่อนนะพี่น้อง ล้างหน้าก่อนจ้ะ ขออนุญาตนะ ล้างหน้าก่อนล้างหน้าเราก็จะใช้สำลีแล้วก็ใช้ตัว cleansing ของ ยูสลินแหละจ้ะ ยูสลิน มาปกติไม่ใช่ของเอ่อ ไบโอเดอร์มาเนาะแต่ว่าไม่ได้เอามามันขวดใหญ่พูดจ้ะ ต้องเช็ดหน้าให้สะอาดก่อนเนาะ หากิจกรรมทำแต่แพทย์ก็จะมาร์กหน้าทิ้งไว้เสร็จแล้วแพทย์ก็จะออกออกกำลังกายมาสอันนี้เขาบอกว่า ดูขั้นตอน ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะโอ้โหดูสิ วันนี้แพทย์แต่งหน้าเนาะ ก็ เนื่องในโอกาสอะไรไม่เนื่องในโอกาสอะไรจ้ะเนื่องในโอกาสว่างนะเดี๋ยวจ้ะ หลายคนทักว่าไม่นานแล้วเพราะว่าหน้าใสขึ้นมีเวลาดูแลตัวเองก็ด้วยจ้ะ ด้วยแล้วก็ได้นอนด้วยพักผ่อนนะ อาจจะเอาพอดีๆ มันไม่ได้เช็ดแรงนะทุกคนหลายคนอาจแลดูเหมือนเหมือนมันแรงนะ ออกจากกักตัวเราก็จะกลับโคราชจ้ะหลังจากนั้นอาจจะมีทำธุระอะไรๆเสร็จอาจจะมีเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าว่าจะไปทำอะไร <laughs> เราติดตามคลิปกันแล้วกันกดกระดิ่งเอาไว้ มา เร็ว อุ้ย มาจ้ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตล้างหน้าด้วยโฟมเนาะ วิธีการล้างหน้า ด้วยโฟลิโอดูนะตาดำ หนึ่งเม็ดข้าวโพดพอจ้ะ แค่นี้ ไม่มีอะไรซับซ้อน กดมันจะมีปุ่มจ้ะ กด แล้วก็วนเลยจ้ะ มันจะมีสเต็ปของมัน พอมันหยุดเราก็เปลี่ยนฝั่งจ้ะ เห็นไหมมันจะหยุดแล้วมันก็เป็นสเต็ปมันจะให้เราเปลี่ยนฝั่ง ซึ่งมันล้างหน้าได้ดีกว่า ขออนุญาต มันล้างหน้าได้ดีกว่าการใช้มือถูธรรมดาจ้ะ แค่นี้แหละเซ็ต วิธีการทำความสะอาดกับน้ำไม่เฉยไงจ้ะ ล้างน้ำแค่นี้ก็เซ็ตแล้วจ้ะ แล้วมันกันน้ำนะจ๊ะไม่ต้องกลัว กันน้ำจ้ะ อาดแหละ มา เสร็จที่นี่เราก็มาจะมาลองอันนี้กันนะจ๊ะแต่ก็ขออนุญาตเอาผ้านี่เด้อ เช็ดพี่น้องไม่ชอบให้มันเปียก ผ้าเช็ดรองพื้นเราจริงๆมันไม่ได้สกปรกหรอก แค่รองไว้ไม่ให้พื้นมันเพราะว่าไม่ชอบเดินบนพื้นเปียก มาจ้าโอ้ยเปิดไม่ได้ เพื่อ ยี่สิบนาทีแล้วก็มาลอกกันแต่ว่าใน หูหนามาก คูณห้านะเขาบอกว่าความเข้มข้นนะ มันเป็นมาสก์ลอกสิวนะทุกคน ไม่ไม่รู้ว่ามันใช่ได้กี่ครั้งนะอันนึงเนี่ย ต้องลองดูก่อนไม่เคยเหมือนกัน มาสก์หน้าดำ ขออนุญาตมองกระจกนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแพรเนาะโทรมาเล่นกับแพร ส่งข้อความมาคอมเมนต์มากลัวแพรเหงา แล้วก็กลัวแพรอ้วนแพรกลัวอยู่จ้ะความอ้วนกลัวจริงๆเพราะว่าของกินเยอะมาก ขอบคุณที่คนที่เมตตานะ แพรว่าส่งของกินมา ให้แพรว่า อ่ะ พอแล้วนะ หนาไปไหม มันกี่บาทวะสี่สิบเก้าบาทหรือมั้งจำไม่ได้ ประมาณนี้เลยจ้ะ จะเน้นตรงจมูกให้เยอะเพราะว่าพอมี สิวเซียนตรงจมูก อ่ะ ตอนนี้เวลา นายแม่โทรมาพอดีเลย ทุ่มสี่สิบเก้า พอดีเลย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแพรไปคุยกับคุณนายแม่ก่อนเด้อคุณนายแม่โทรมา แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครึ่งชั่วโมง
มีธุระคุยกันนะมีธุระ
ครบเวลาแล้วทุกคน ห่างจ้ะ มาแกะ ต้องใช้ความสามารถจักนิดนะ ในการแกะจ้ะ ขอหมุนนี่ทุกคนจะได้เห็น ค่อยๆเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกนะ อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปเริ่มหาลายแกะกันเดี๋ยวจะมาให้ดูแต่ละทุกคนค่อยๆเนาะ อือหือ อันข้างๆนี้ไว้ก่อน อืม แบบโห อือหือ คิ้วนะ พลาดแล้วไปวัน ดูตรงจมูก น้ำตาไหลพี่น้อง มันดึงมันตึงดีมากเลย ความแน่นน่ะเอาไปเลยร้อยคะแนน ให้แต่อันนี้เกินไปตรงตรงไอ้นี่ผมเกินไป แต่ถ้าขออนุญาตไปลอกออกให้หมดก่อนเดี๋ยวจะเอามาให้ดูจ้ะ โหหน้าแดงเลย โหสิว อือหือ ขออนุญาตขังเดียวก่อนนะ อืม จะให้ดู โอ้โหความ แต่มันก็ออกจริงๆนะ โคตรจะ โคตรไอ้นี่เลย เดี๋ยวขอไปลอกให้หมดกันแล้วจะมาให้ดูเด้อตอนจบตอนนี้ไม่ไหวดอกจะลอกไงเนี่ย ทุกคน แบบเจ็บปวดมากบอกเลยไอ้ที่คูณห้าเนี่ยนะที่มันบอกว่าคูณห้าหมายความว่าความหนาแน่นของมาร์ค แต่ว่ามันสะใจแต่มันมีแรงมากเลยนะแบบดึงออกแบบหัวสิวอะไรเงี้ยซึ่ง สี่สิบเก้าบาทมั้ง ไม่แน่ใจ ตอนนี้เพชรก็ยังไม่ได้ไปอาบน้ำเนาะเพชรก็ล้างเพชรลอกออกได้ไหมมดตรงคิ้วเนี่ยเพชรก็ล้างเอาจ้ะตรงข้างๆเพชรก็ล้างเอาแต่ตรงเนี้ยเพชรก็ลอกแบบมันอะบอกเลยสะใจมาก ซึ่งหลังลอกก็จะนานแห้งเพชรก็เลยอันนี้ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะผิวใสออร่าอะไรนี่ เดี๋ยวอ่านวิธีก่อน บำรุงหลังล้างหน้า เอานั่น ทาจุดด่างดำ รอยสิวทาผิวกายก็ได้เอางั้นเพชรจะทาหน้าก็แล้วกันก่อนเพชรจะไปอาบน้ำ สองสามชั่วโมงเพราะว่าเดี๋ยวอาบน้ำแล้วเพชรก็จะ ทาครีมแพ้เนาะ นี่ อืม โอ้ แต่มันก็ดีนะ สะใจดี แต่เชิงลอกยากเพราะว่าแพ้ทาไม่เสมอก็ยังบอกว่าครั้งแรกนะ ลองดูจ้ะ มาร์กจากเซเว่นค่อยดู มันจะได้ผลไหมอันนี้ก็ครีมเซเว่น มาร์คเซเว่นจ้ะ นั่นแหละใครอยากลองตามแพรวาหรือใครเคยลองแล้วว่าแพรวาทำผิดทำถูกอะไรยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังจ้ะไม่เคยไปเลยคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ